สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง telling time การบอกเวลากันนะคะ การบอกเวลานะคะ มาดู เลือกตัวหนังสือแป๊บนึงคำว่านาฬิกานะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า o'clock นะคะ It is ตามด้วยจำนวนเวลาและตามด้วย o'clock ตัวนี้มาดูนะคะ It is 3 o'clock ก็คือถ้าเข็มยาวชี้เลข 12 เราจะลงท้ายด้วยคำว่า o'clock ไม่ว่าจะชี้เลขไหนก็ตาม อย่างเช่นตัวนี้เลข 5 ก็คือ 5 o'clock นะคะ ต่อมาถ้าเป็นเลข 6 ก็จะเป็น 6 o'clock เลข 10 ก็คือ 10 o'clock เลข 9 ก็คือ 9 o'clock ต่อมาการบอกเวลาถ้าเวลาผ่านไป 15 นาที จะใช้คำว่า a quarter นะคะ It is a quarter past ตามด้วยจำนวนเวลามาดูตัวอย่างกันนะคะ It is a quarter past eight นะคะ ผ่านมาแล้ว 15 นาทีของ 8 โมง ก็เท่ากับตอนนี้เวลา 8 โมง 15 นาทีนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ต่อไป It is a quarter past six ก็คือผ่านมาแล้ว 15 นาทีของ 6 โมง It is a quarter past two ผ่านมาแล้ว 15 นาทีของบ่าย 2 นะคะ It is a quarter past nine ผ่านมาแล้ว 15 นาทีของ 9 โมง It is a quarter past ten ผ่านมาแล้ว 15 นาทีของ 10 โมง การบอกเวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนั้นเราจะใช้คำว่า half เนี่ยนะคะ half นะคะ It is half past จำนวนเวลานะคะ It is half past ten ผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงของ 10 นะคะ ผ่านมาแล้วครึ่งนาทีของ 10 โมงก็เท่ากับตอนนี้ 10 โมงครึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไป It is half past four ผ่านมาแล้วครึ่งนะคะ ผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงของ 4 โมงก็คือ 4 โมงครึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมา It is half past three นะคะ 3 โมงครึ่ง การบอกเวลาถ้าเวลานะคะ เลยไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เราจะต้องใช้ to นะคะ อีกกี่นาทีจะถึงเวลานั้น It is นาที ตามด้วย to แล้วก็จำนวนที่จะถึงนะคะ มาดูตัวอย่างเนาะ It is a quarter to nine นะคะ อีก 15 นาทีก็คือ 1 2 3 5 10 15 จะถึง 9 โมง คือเวลาเท่าไหร่คะ8โมง45 นาทีเนาะอ่ะ มาดูตัวอย่างต่อไป ก็คือถ้าผ่านครึ่งไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าตรงนี้เราจะใช้คำว่า past ถ้าตรงนี้เลยครึ่ง ใช่ไหม เลยครึ่งชั่วโมงไปแล้วเราจะใช้คำว่า to แล้วตามด้วยอะไรคะ แล้วตามด้วยเวลาที่จะถึง เวลาที่จะถึง อย่างตัวอย่างตัวนี้นะคะ It is a quarter to ten อีก 15 นาทีจะถึง 10 โมง แสดงว่ามันคือเวลาอะไรคะ9โมง45 นาทีต่อมาการบอกเวลาถ้าเข็มยาวชี้ไม่เกิน 30 นาที ให้บอกเวลากี่นาทีผ่านมาแล้ว It is นาที past จำนวนเวลา มาดูตัวอย่างนะคะ It is 5 minutes past 9 ผ่านมาแล้ว 5 นาทีของ 8 โมง เท่ากับกี่โมงคะ8โมง5นาที โอเค ต่อมาการบอกเวลาถ้าเข็มยาวชี้เลย 30 นาทีไปแล้ว จะต้องพูดอีกกี่นาทีนะคะ จะถึงกี่โมง แล้วก็ถึงจำนวนนั้นมาดูตัวอย่างเนาะ It is 5 minutes to 9 อีก 5 นาทีจะถึง 9 โมง ก็แสดงว่าตอนนี้คือกี่โมงคะ8โมง55 นี่ไง อีก 5 นาที ถึง 9 โมง ใช่ไหมคะ 5 minutes ก็คือ 5 นาที to 9 ถึง 9 โมง ต่อมา It is 10 minutes to 9 อีกกี่นาทีคะ 10 นาที ถึงกี่โมง 9 โมง ก็แสดงว่าตอนนี้เวลา 8โมง50 ต่อมาการบอกเวลาจำนวนนาทีที่ลงท้ายเป็น 50 15 20 25 30 35 40 45 50 55 จะไม่ใช้คำว่า minute ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น It is 20 past 10 ผ่านมาแล้ว 20 นาทีของ 10 โมง กี่โมงคะ ตอนนี้เวลากี่โมง ผ่านมาแล้ว 20 นาทีของ 10 โมง ก็คือ 10โมง20 ค่ะ ต่อมา It is 25 past 9 ผ่านมาแล้ว 25 นาทีของ 9 โมง ตอนนี้เวลา 9 โมง 25 นาทีง่ายไหม ต่อมาการถามเวลา การถามเวลาเราจะใช้คำว่า what time is it? What time is it? เวลาตอบเราก็จะตอบว่า it is แล้วก็ตามด้วยเวลานะคะะมาดูกัน Exercise ค่ะ แบบฝึกหัด What time is it? เห็นไหมคะ เข็มสั้นชี้เลข 4 เข็มยาวชี้เลข 12 ตอบค่ะ It is อะไรคะ 4 o'clock นี่ค่ะ โอเค กี่โมงคะ 4 โมง ตรง ต่อมา What time is it? สังเกตว่าเข็มยาวชี้เลข 3 ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เราจะใช้ว่า past ถ้าเป็นฝั่ง 6 7 8 9 10 เราจะใช้คำว่าอะไรคะ to โอเค ตัวนี้ what time is it? ตอบค่ะ It is a quarter past past อะไรคะ past อะไรคะ 11 E L E V E N 11 11 นะคะ ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกา 15 นาทีเนาะ ถูกต้อง ต่อไป what time is it? แน่นอนค่ะ ทวนกันใหม่อีกรอบ ถ้าฝั่งนี้เราจะใช้คำว่า past ถ้าเลย 6 หรือเลย 30 นาทีไปแล้วเราจะใช้คำว่า to ตามด้วยเวลาที่จะถึง ใช่ไหมคะ ตามด้วยเวลาที่จะถึง ดูสิคะ ตัวนี้เข็มสั้น อ้าว เลยไปแล้ว กลับได้ไหม กลับไม่ได้ เดี๋ยวนะ ถ้างั้น เลยไปหมดเลยแป๊บหนึ่ง จะอธิบายตัวนี้ สักครู่นะคะ นี่ ตัวนี้ อ่ะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบ ฝั่งนี้เราจะใช้คำว่า past ฝั่งนี้เราจะใช้คำว่า to อ่ะ เข็มยาวชี้เลข 10 เข็มสั้นชี้เลข 3 อีกกี่นาทีจะถึงบ่าย 3 โมงก็ 50 แสดงว่าอีก 10 นาที เราก็จะพูดได้ว่า It is 10 ใช่ไหมคะ อีก 10 นาที ใส่ minute หรือไม่ใส่ก็ได้ 10 to to อะไรคะ to 3 โอเค อีกกี่นาทีคะ อีก 10 นาทีจะถึงบ่าย 3 ตอนนี้กี่โมงคะ บ่าย 3 โมงเท่าไหร่ 50 บ่าย 2 โมง 50 นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเข็มยาวชี้เลข 6 half นะคะ ง่ายมากค่ะ What time is it? It is half past 3 โอเค ต่อไป What time is it? ตอบได้เลยค่ะ It is 20 past 6 ต่อไป What time is it? แน่นอนค่ะ ถ้าเข็มยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 9 ตอบ It is 9 o'clock. Very good. ต่อไป เข็มสั้นชี้เลข 10 เข็มยาวชี้เลข 12 It is 10 o'clock ง่ายมากค่ะ ต่อไปเข็มยาวชี้เลข 3 เข็มสั้นชี้เลข 2 It is a quarter past two ตัวไหนคะ ข้อ B เข็มสั้นชี้เลข 6 เข็มยาวชี้เลข 3 It is a quarter past six ข้อ C เข็มสั้นชี้เลข 4 ระหว่างเลข 4 กับเลข 5 เข็มยาวชี้เลข 6 แน่นอนมันต้องเป็น half. It is half past four. เข็ม ตัวนี้ทวนอีกรอบนะ ถ้าฝั่งนี้เราจะใช้ ถ้าเข็มยาวอยู่ฝั่งนี้เราใช้คำว่า past ถ้าอยู่ฝั่งนี้เราจะใช้คำว่า to ไม่มีช้อยลวงนะ เป็น to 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 ทั้งหมด ต่อมามาดูกัน เหลืออีก 15 นาทีเราใช้คำว่า a quarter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  เหมือนกัน ทีนี้มาดูอยู่ที่เข็มสั้นแหละ ว่าจะเป็น a quarter อะไรนะคะ เลขอะไรคะ เลข 2 ง่ายๆค่ะ a quarter to two ต่อมา เข็มสั้นชี้เลข 8 เข็มยาวชี้เลข 1 เท่ากับกี่นาทีคะ five five ก็คือ 5 นาทีใช่ไหม 5 10 15 ใช่ไหมคะ เลข 1 ก็คือ 5 นาที It is Five past eight ข้อ อันนี้ก็ eight อันไหนคะ ข้อ A ค่ะ ต่อมา What time is it? อีกกี่นาทีคะ เข็มยาวชี้เลข 11 ก็แสดงว่า 1 2 3 4 5 5 นาที จะฝั่งนี้ใช้ past หรือ to ใช้คำว่า to เลขอะไรคะ เลข 9 It is 5 minutes to 9 เฮ้ต่อมา เข็มยาวชี้เลข 8 เข็มสั้นชี้เลข 2 ฝั่งนี้ เข็มยาวอยู่ฝั่งนี้ใช้ past เข็มยาวอยู่ฝั่งนี้เราใช้ to นับค่ะ 5 5 10 15 20 20 ภาษาอังกฤษคือ 20 20. It's 20 to 2 นี่ Thank you จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะใช้การจะบอกเวลาได้ถูกต้องและเข้าใจนะคะ มาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะ มาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเข็มยาวชี้เลข 12 เราจะใช้คำว่า o'clock ถ้า 15 นาที ถ้า 15 นาที จะใช้คำว่า a quarter ตัว e นะตัวนี้จะใช้คำว่า a quarter ถ้า 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง เราจะใช้คำว่า half นะคะ เราจะใช้คำว่า half ถ้า อันนี้สมมุติว่ามันกลมนะคะทุกคน 3 9 1 2 4 5 7 8 10 11 ถ้าเข็มยาวอยู่ฝั่งทางนี้ ถ้าเข็มยาวอยู่ฝั่งทางนี้ เราจะใช้คำว่า past ถ้าเข็มยาวอยู่ฝั่งทางนี้ เราจะใช้คำว่า to และตามด้วยเวลาที่จะถึงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เรื่อง time หรือเรื่องการถามเวลา what time is it จบลงไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้คุณครูหญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย